โอเคครับผมนะครับเนี่ยครับเนี่ยมันจะมีรอยขาด มันโคตรเยอะเลย ดูดิ เสียดายอะ ทำไงเนี่ย ครับผมเคยดู YouTube มานะผมเคยไปศึกษามานะเขาใช้ เราใช้กาวร้อนก็ได้นะครับ ผมว่าวิธีนี้ก็คือใช้ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า ใช้ได้กับ DIY เหมือนกันนะถ้าเพื่อนท่านใดแบบผมว่าต้องมีอ่ะมือใหม่อ่ะแบบเผลอไปทำหนังขาดอะไรเงี้ยผมว่าต้องมีนะ ครับนี่ครับค่อยๆเอาไม้จิ้มฟันคลี่ออกมาก่อนนะครับเขาจะพับเขาเหมือนเขาจะขาดแล้วเขาจะพับไปนะครับ เนี่ยครับเขาจะพับมาด้านใน เนี่ยคือแค่นี้ก็เกือบดีแล้วนะครับ ให้เพื่อนดูนะครับ เราอย่าเพิ่งไปดึงให้มันฉีกนะเราค่อยๆค่อยๆแบบ ค่อยๆค่อยๆประคองเขาออกมานะครับค่อยๆคลี่ออกมา คลี่นะครับไม่ใช่คลี่ คลี่นะครับคลี่ โอเค จากนั้นผมจะเติมผมจะใช้กาวร้อนนะนิดเดียวนะครับอย่าไปเยอะนะครับใช้นิดเดียวนะครับ ผมใช้ไม้จิ้มฟันนี่เนี่ย ผมก็จะสอดกาวร้อนไปด้านในนะครับ ผมเอาแค่นี้ก่อน ผมจะแปะด้านในก่อน นี่นะครับไม่ให้มันตุงเลย นะครับ นี่นะครับเพื่อนนะครับไม่ให้มันตุงนะครับ ผมจะแปะด้านนี้ก่อนคือนี้จริงๆแล้วนี่คือผมว่ามันใช้ได้กับลำโพง DIY ก็ใช้ได้นะเพราะว่าลำโพง DIY ก็เป็นหนังกันเนาะ มันก็มีโอกาสที่จะขาดเหมือนกันเนี่ยตัวเนี้ย มันก็จะแบบ มันก็จะเขาเรียกว่าอะไรมันก็จะแบบ ไม่นั่นแล้วอะ คือมันไม่ตุงแล้วอะทีนี้เราก็ กาวร้อนนี่เนี่ยค่อยๆเดินนะครับเดินทีละขอบเดินทีละเดินตามแผลมันนะครับแต่มันจะมีรอยกาวร้อนนิดนึงแต่ก็ดีกว่าที่มันขาดไง นะครับ แล้วก็กดไว้นะครับแล้วก็เดินค่อยๆเดินตามขอบ นี่นะครับ เนี่ย คือดีกว่าเมื่อกี้อะนะครับ ดีกว่าเราต้องไปหุ้มหนังใหม่ด้วยแล้วก็ดีกว่าเมื่อกี้นะครับเนี่ยครับเนี่ยแต่นี่คือกรณีที่เขาขาดแล้ว คือขาดแล้วมันไม่ได้แหว่งหายไปนะครับขาดแต่มันยังแบบ มันยังเหลือชิ้นส่วนอยู่เนาะเนี่ยครับทีนี้มันก็คือธรรมชาติของหนังวันนี้มันจะมีเป็นลายเส้นใช่ไหมเราก็กดให้มันเป็นลายเส้น ทีนี้มันก็จะพรางตาเราก็จะมองไม่เห็นละว่ามันรอยขาดตรงไหนอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วก็กดให้มันเป็นรอยตามรอยเส้นไปนะครับเนี่ย นี่อันแรก คือแรกนี้คือถ้าแบบ ถ้าไม่สังเกตถ้าไม่บอกว่ามันมีรอยขาดตรงนี้นี่อาจจะมองไม่เห็นเลยนะ เอาใหม่เติมอีกหน่อย ตรงนี้นะครับตรงนี้มันยังพองๆอยู่ เนี่ยเหมือนผมพยายามใช้เล็บนะครับใช้เล็บแบบเหมือนจิกให้มันเป็นร่องเป็นรอยแบบ ตามลายหนังนะครับ นี่นะครับ มันก็ทีนี้มันก็จะแบบเป็น อันนี้แผลแรกนะครับไว้แผลที่สองนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บรายละเอียดอีกทีนึง เนี่ยเราค่อยๆแบบม้วนเขาออกมานะครับดึงออกมา ดึงออกมา ดึงออกมาให้ได้ก่อนนะครับ เพราะว่าเขาจะขาดแล้วเขาจะแบบเหมือนเราก็โดนกระแทกเขาจะแบบย่นไปเขาจะพับไปด้านใน แต่นี้ผมว่าไม่แน่ใจว่ามันจะได้แบบเนียนแค่ไหนนะเพราะนี่มันแบบ คือขาดเยอะเลยอะ นี่ครับ นี่คือขาดเยอะเลยอะ แต่ผมจะพยายามให้มันแบบเนียนที่สุด โอเคตามนี้นะครับค่อยๆเดี๋ยวผมเอาตรงกลางก่อน เดี๋ยวผมแปะตรงกลางก่อนตรงกลางนี้นะครับ ตรงกลางผมกดไปเลย ให้มันแนบที่สุดเท่าที่จะแนบได้นะครับ เนี่ยก็ใกล้เคียงกันนะ แต่ก็อันนี้ก็คือผมก็มือสมัครเล่นนะ <laughs> เอาละพอทำไม่ดีผมจะเริ่มออกตัวก่อน <laughs> เพราะว่าถ้าออกงานออกมาไม่เนียนนะจะออกตัวก่อนแต่ถ้าเนียนปุ๊บโม้เลยนะครับผมจะโม้ส่งเลยนะครับ แต่ถ้าออกมาแล้วแบบไม่ค่อยประทับใจผมจะแบบออกตัวไว้ก่อน แต่มันมีอะไรไม่รู้มันค้ำอยู่เนี่ยผมพยายามงัดแล้วมันมีอยู่นิดนึงนะครับ มันน่าจะเป็นเศษกาวที่มันอยู่ด้านใน มันจะดูตรงๆ นี่ไงออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มแบบแนบแล้ว นะครับ ฉะนั้นผมจะเอาเติมกาวตรงมุมนี้นะครับ ผมจะเติมกาวมุมล่างนี้นะครับ เราจะไปด้านบนบ้างนะครับเดี๋ยวเราค่อยเก็บละเอียดทีหลังอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยว ด้านบนก่อน โอเคต่อไปนะครับ เราก็ไปเล่นแบบขอบขอบต่อ จัดการขอบต่อ ก็คือก็ดีกว่ามันเปิดอยู่เมื่อกี้เนาะถามว่ามันจะเนี้ยบไหมผม มันเป็นบางแผลไง อย่างแผลเนี้ยมันไม่หนักมาก มันเนี้ยบเลย อย่างแผลเนี้ยมันหนักก็เดี๋ยวค่อยๆไป นะครับ คือธรรมชาติของหนังพวกนี้มันดีอย่างคือมันเป็นรอยอยู่แล้วไง มันมีรอยแบบเป็นรอยแบบเหมือนเป็นรอยหนัง เขาเรียกรอยอะไรอะ เป็นลายมันลายชมพู่เนาะ ไอ้ลายเลยนะ ลายลิ้นจี่ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่ามันคือลายอะไร เราสามารถเอาเล็บเนี่ยสร้างลายให้มันได้ นะครับ ผมก็พยายามจะเอาเล็บสร้างลายให้มันนะครับ มันจะได้ดูแบบเหมือนพรางตาไปนะครับ แบบไม่เห็นรอยละอะไรอย่างนี้นะครับ คือนี้คือต้องบอกก่อนว่านี้คือลูกค้าก็น่าจะทำตกหรืออะไรสักอย่างนะครับ เป็นรอยมา แล้วเขาส่งมาซ่อมอาการเปิดไม่ติดนะครับ ซึ่งอันนี้ผมแถมให้นะ เพราะว่าผมเห็นแล้วมันรำคาญลูกหูลูกตาเนาะ ผมก็เป็นคนที่ชอบฟังเพลงเนาะ ถ้าเห็นลำโพงที่มันขาดตรงเนี้ย คือตรงมุมเนี้ยมันเป็นแสกหน้าอะไรไง เป็นแบบหน้าผากอะไรเหมือนเป็นหน้าผากคนเราอะไรเงี้ย ซึ่งถ้ามันขาดแบบมันก็เห็นแล้วมันก็เสียลม ลูกค้าก็แบบไม่น่าทำตกเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นผมเองผมก็ไม่แฮปปี้ เนี่ยผมซ่อมให้เท่าที่ดีที่สุดนะครับ คือถ้าดีกว่านี้ก็หุ้มหนังใหม่อะ ตรงนี้มันบุบเนี่ย เพราะว่ามันแบบมันเหมือนชิ้นส่วนมันแหว่งหายไปนะครับ เหมือนเนื้อมันหายไปนะครับ มันก็เลยยุบ โอเค นี่นะครับ เท่าที่ทำได้นะครับ นี่นะครับ นี่ช่วยเท่าที่ช่วยได้ โอเคนะครับ มือใหม่ มือสมัครเล่นนะครับสำหรับการซ่อมหนังนะครับ ก็โอเคสำหรับผมนะ เนี่ย แต่จริงๆดูในกล้องนี่เห็นชัดนะ ดูในกล้องเห็นชัด แต่พอดูในตาเปล่านี่แบบ แทบไม่ค่อย ก็เห็นอยู่ แต่ก็แบบไม่ได้เหมือนเมื่อกี้ ไม่ได้รู้สึกเหมือนเมื่อกี้นะครับ แต่ไม่แน่นะ พอใช้ไปนานพอมันเปื้อนฝุ่นบ้างอะไรบ้าง มันก็จะแบบ หายไปเอง หายความรู้สึกไปเอง <laughs> โอเคนะครับ นี่ครับ ได้ละ โอเค นะครับ ก็คือผมใช้กาวร้อนนะ ค่อยๆค่อยๆแต้ม ไม้จิ้มฟันแต้มทีละส่วน ทีละส่วน ทีละส่วน มันก็ดีขึ้น นะครับ ไม่ขาดละ แต่ก็แบบ นิดนึง โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อน เนี่ย นอกจากจะซ่อมให้แล้วนะครับ เปิดติดแล้วนะครับ ก็ยังซ่อมหนังให้อีกนะครับ แต่ถ้าได้สีมาเก็บเนาะถ้าสีมาเก็บ สีดำมาเก็บนิดนึงผมว่าน่าจะดีกว่านี้นิดนึงนะครับ ผมว่าแค่นี้พอแล้วแหละอันนี้แค่นี้เจ้าของเครื่องก็ happy แล้วแหละเพราะว่าเขามาซ่อมอย่างอื่นไงมาซ่อมการเปิดไม่ติดไงแล้วผมทำนี้ให้ก็ ผมว่าเขาน่าจะ happy แล้วแหละนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ